สวัสดีเพื่อนๆ SpecPhoneTV ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกอีกแล้วนะคะ มาอยู่ในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของทาง Xiaomi นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Mi Mix สอง นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ดีไซน์ล้ำมาก มาพร้อมกับจอไร้ขอบด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้นะคะแอมได้ตัวเครื่องนะคะ Mi Mix สอง นะคะมาอยู่ในมือแล้วนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห สวยงามมาก แล้วก็ข้างหลังนี่สวยจริงๆนะคะ สมกับที่เขาบอกว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นเซรามิก แล้วก็มีการออกแบบออกมาให้ได้สวยแล้วก็ลงตัวมาก อยากให้ดูด้านหลังตัวเครื่องนะคะ ภูมิใจที่จะ present มากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านหน้าหน้าจอกันบ้าง ตัวนี้นะคะเป็น Full View Display สัดส่วนของหน้าจอนะคะเป็น สิบแปดต่อเก้า ขนาดหน้าจอ ห้าจุดเก้าเก้า นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เนาะ ตัวเครื่องขนาดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ก็ถือว่าเป็น เป็นสัดส่วนที่ถืออยู่ในมือกำลังโอเคเลยเนาะ แล้วก็การใช้งานทั่วไปนะคะ ต้องบอกว่าลื่นไหล เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย จอมันแบบชิดขอบขนาดนี้กล้องหายไปไหนนะคะ กล้องถูกแอบมาไว้ตรงจุดมุมด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเนียนมากๆ แล้วตัวกล้องเนี่ยกลืนไปกับตัว body ของโทรศัพท์ Mi Mix สอง มากๆเลยนะคะ นอกจากดีไซน์ที่สวยแล้วต้องบอกว่าสเปคตัวนี้เนี่ยก็เจ๋งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับ Snapdragon นะคะ Snapdragon แปดสามห้า นะคะ เครื่องนี้ Ram หก นะคะ แล้วก็ตัวกล้องของเครื่องนี้นะคะ ก็ให้กล้องหน้านะคะ ความละเอียดนะคะ อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง เดี๋ยวลองเปิดกล้องให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ จะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ย ก็คือเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ย เราก็ต้องพลิกตัวกล้องกลับมานะคะ เพื่อให้มันอยู่ในมุมที่พอดีกับเราพอดีเลย เห็นไหมคะ เขามีการออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยถูกไปซ่อนไว้ที่ ด้านล่างของตัวเครื่อง พอพลิกกลับมาก็พอดีเป๊ะนะคะ พร้อมกับการใช้งานได้ทันที ถ้าเกิดว่าจะเซลฟี่นะคะ ก็ตัวกล้องมีโหมด Beauty จัดเรียงทุกอย่างไว้ค่อนข้างสวยงามเลย โหมด Beauty ของตัว Xiaomi เนี่ยก็สวยมากนะคะ ยังไงเนี่ยในเรื่องของการทดสอบการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยเดี๋ยวแอมเนี่ยไปทดสอบใน Review แบบเต็มๆดีกว่า เพราะว่าเราได้เครื่องมาอยู่กับตัวแล้วใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็อยากบอกเพื่อนๆนะคะในวันนี้เลยก็คือราคาที่เปิดตัวในงานนะคะ ต้องบอกว่าเฮ้ยถูกมากๆนะคะ ตอนแรกคิดว่าดีไซน์ขนาดนี้นะคะ สเปคของตัวเครื่องที่ให้มาขนาดนี้รับรองว่าแพงแน่นอนนะคะ แต่จริงๆแล้วเปิดตัวมาไม่แพงเลยนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นมือถือที่แอมคิดว่าใครๆก็น่าจะแบบเอื้อมถึงนะคะ แล้วก็ได้สเปคที่แบบคุ้มค่าเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้วันนี้เนี่ยมีไฮไลท์มากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรไปดูเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ <laughs> Yeah, so I'm Steven. Uh, I am head of expansion marketing at Xiaomi, and I'm here in Thailand today, launching the Mi Mix two. So the design of the product, it's all centered around this eighteen by nine full screen display because this is the highlight of the whole design. Now, the ceramic in general, we wanted to create a very premium package for the display. And when we first started creating this device, we wanted to put it with the most durable, most scratch resistant, and most luxurious um, materials. So when we were actually experimenting with different materials, ceramic really popped out because you can see ceramic has a very shiny, lush, um, lush shine and glimmer to it. And it's also very, very hard, two, two times harder than actual glass that you find on other devices, uh, as well as it just appears very premium and it is scratch resistant. So performance on this phone is great. Uh, it uses all the flagship technologies. So it uses Snapdragon eight thirty-five from Qualcomm, which is the flagship processor for, uh, Qualcomm this year, and as well as a Sony camera sensor, um, to take great photos for everyday use. So this phone was designed specifically for everyday people and everyday use. The target group for Xiaomi Mi Mix two is everybody. Uh, everybody likes to use a nice phone, basically. And our company motto is innovation for everyone. So we believe that we want to create really good products and bring them to everybody so everybody can enjoy these really nice products. To all of the Mi fans in Thailand, I want to say thank you for supporting Xiaomi. Uh, we are very young in Thailand thus far, and we would really appreciate your feedback. Um, please follow us on Facebook as well as Twitter, um, at Mi Thailand, and um, keep, keep posted for more actions from us in the future.
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ SpecPhone ที วี ทุกคนนะคะจากวันนี้นะคะที่แอมได้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่งานเปิดตัวของ Xiaomi Mi Mix ทู นั่นเองนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสต้องบอกว่าพิเศษมากๆแล้วก็ Exclusive มากๆนะคะเพราะว่าได้สัมภาษณ์ผู้บริหารด้วยนะคะโหเรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากดู Review เพิ่มเติมนะคะก็สามารถดูกันได้นะคะที่เว็บไซต์ของเรานั่นเอง ดับเบิลยู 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 ดอท สเปคโฟน ดอท คอม นะคะยังไงเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ